ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็เจอกันในเกม Free Fire นะครับ
ผมกำลังมาไปตี บี ที เอสครับ
วันนี้เราก็มาในธีมของ
เอากระเป๋าออก
บีทีเอสนะครับถึงแม้กิจกรรมมันออก
บอกกันเลยกูงงดูนะ
ทุยถึงแม้กิจกรรมมันจะออกไปตั้งนานแล้วนะครับ
เอากระเป๋าจริงเลยเขา
แต่ว่าเราก็ยังจะถ่ายอยู่นะครับ เพราะว่า
เยอะโคตรเด่น
เราชอบนะครับ เออ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราจะดูนะครับ ชุดเออ
มีพี่คนเดียวอ่ะที่ไม่ได้ของของตัวเอง
ชุดเราก็เป็นแบบเออ
ของจองกุมันเป็นไอวอลพี่
เราได้เป็นของจีมินนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะไม่พูดอะไรเยอะ เพราะว่าเราขี้เกียจนะครับ
ของเจโคบมันเป็นกล่องศพของจีมินมันเป็นสปอร์ตของชูก้ามันเป็นมอเตอร์ไซค์
อืม ส่วนคอลเลกชันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ เพราะไม่รู้จะได้รีวิวหรือเปล่าก็เลยมารีวิวก่อนนี่เลเวลหนึ่งทุยเลเวลเลเวลเร็ววะสัตว์เลเวลหนึ่งนะครับ
เย้
วันนี้ก็เลเวลสอง อันนี้ก็เลเวลสามนะครับมันก็แบบเกะกะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นกล่องศพนะครับ รีวิวไว้เผื่อฆ่าคนไม่ได้ เออ มันก็จะเป็นกล่องศพที่มากับธีมของชุด เจโฮป นะครับผม แต่ร่มชูชีพไม่มี เออ ต่อไปก็จะเป็นแอร์บอร์ดนะครับ เออ ลืมบอกเลยกระเป๋านี้เป็นของ จินนะครับ พี่จินนะครับ เออ อันนี้ก็จะเป็นแอร์บอร์ดของ คุณ อาร์ เอ็ม นะครับ เออ คุณ อาร์ เอ็ม เป็นแอร์บอร์ดแบบ เออ นะ มันก็เป็น อุ้ย มันก็เป็น เอ่ม กระดาษโตขึ้น ต่อไปจะเป็นพาหนะนะครับ skin รถอันนี้คือแบบเข้ากับชุดของเรามากเลย เป็นชุดในธีมของจีมินนะครับผม อืม ยอดชอบชอบ ต่อไปก็จะเป็นมอไซค์ที่มากับชุดของคุณชูก้านะครับ เออ แต่แบบ เออ ชุด ของคุณชูก้าในทีมเราก็มี เออ เนี่ยครับ ของฝั่งเพื่อนเราคนแรกก็จะเป็น เจค มิวะ จะเป็นของเจโฮปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ่ม เจคโจ๊กเกอร์ F นะครับ จะเป็นชุดของจองกุสีชมพูเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น จี เอ็ก เอ็น เป็นของชูก้านะครับ ชุดสีฟ้าน้ำเงิน แต่ของเราก็ เออ จีมินสีทองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ขอตึงๆหน่อยตาเนี้ย
แยกนั่นอ่ะ
ตาเนี้ยขอตึงๆ
ไม่
ไม่ แต่ไม่รู้มันจะไปโดดไหนกันเนี่ย ไม่ไว้ใจ หมู่บ้านริมน้ำเลยไหม
อยากลง นะครับพี่ชาย
ลงโรงงานไหม ปองไหม ไปแอบ <laughs> ไม่ใช่แรง
เพื่อ
<laughs> เพื่อความขี้เกียจ หมู่บ้านริมน้ำมันก็แบบทางตันอีกไม่มีทางออก เขาดูกันหมดเลย ไปไหน หอนาฬิกา
โรงไฟฟ้า
โอ้โห ไปโรงไฟฟ้า เหมือนเล่นแล้วไม่ดูแผนที่เลยเว้ย โอ้ <laughs> มีปีกกันหมดเลย
โอ้
โอ้โห
เอ้ยมันมาข้างเราเอ้ยมันมาตีคู่เลย
มันมาสองฝั่งเลยวะ
ขวา
โอ้ มันมาสองฝั่งเลยโว้ย ลงหอนาฬิกาก็ได้วะ
อืมโอ้ยข้างหลังข้างหลังตรงไอ้โรงงานโอ้ยเกี่ยวมาขับรถด้วย
หอนาฬิกาก็มีนะเจ๊
โอ้ my god
เออ ทำ
ค้าง
มี
รับภารกิจก่อนเลยแล้วกัน
โอ้ยเครื่องค้างค้างค้างแบบไม่ไหวเลยค้าง
รับแต่ไม่ทำรับทำไมวะ
ไม่ไปกับกูเลยค้างเนี่ย
โอ้ยค้างค้างค้าง
เฮ้ย ใครเขาจามวะ
ภาวนาภาวนาไปก่อนว่า
เฮ้ย
โอ้ยใครใครอยู่ข้างล่าง
เราเอง เราอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยใครใครอยู่ข้างล่างถามเลย
แต่หอนาฬิกามีคนนะ
อะไร
หอนาฬิกามีคนนะตอนแรก เห็นในเครื่องตรวจจับมันบอก
มันมันมันมีคนมันมี
เพราะงั้น โอ้ยตกใจหมด
ไปติดตั้งกับระเบิด
อะไร มาขึ้นรถเร็วๆ
ข้างบนมีคน
มาขึ้นรถ
ระเบิด
มาขึ้นรถ
รีบไปเลยเร็วๆไปโรงไฟฟ้าไอ้ไปโรงเออไปโรงไฟฟ้าถึงแล้ว
ไปหมู่บ้านริมน้ำไม่ดีเหรอโอ้โหลงดูด้วยไม่ใช่โรงไฟฟ้าดิไอ้ตรงนู้นมันมีคนเออไปไหนล่ะ ขับสปอร์ตเองนะ เฮ้ย ตอนนี้เราจะได้สักที่เท่าไหร่กันเชียวเหลือสามสิบห้าคน
มีคนชุบจะไปทำไม
เฮ้ยทำไมชุบกันเร็วจังวะ
แล้วกูจะเหลือไหมเนี่ย
เออจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมมันชุบกันเร็วจัง มันชุบตั้งแต่มันลงมาเลยปะเนี่ย
โอ้ยแล้วกูต้องไปไหนอ่ะ
เฮ้ย ใครบีบแต่ ไปหาเหรียญมีเหรียญปะล่ะ เฮ้ยเสียงกล้องยังวะ
สะท้อนสะท้อน
มีเหรียญปะล่ะ เฮ้ยเสียงใครสะท้อนวะ
อ๋อข้างหน้านี่หว่า
มันสะท้อนจากไมค์ใคร
ไม่ใช่ข้านะ
มึงลองปิดไมค์ดิ มันสะท้อนจากไมค์ใครวะ ไมค์นัดเหรอ
จะ กูจะพัก
สะท้อนจากไมค์ใครวะ
ติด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 
เอ้ยมันสะท้อนจากไมค์นัดเหรอ
อันนี้ใส่หูฟังแล้วเนี่ย เออกูได้ยินเสียงตัวเองด้วย
กระปุกก็เสียงแล้ว
จากไมค์ใครวะ
รู้
ฮัลโหล แล้วมันขึ้นพร้อมกันสองอันวะ
ลองปิดไหมค์ไหมลองพูดทีลองพูด
ฮัลโหล ไม่ใครวะ ไม่เราสองคนว่าไอ้เฟิร์นหรือว่าไม่นัดวะ
เมื่อกี้กูปิดไมค์แล้วยังได้ยินเสียงซ้อนอยู่เลย
เออตอนนี้ก็ทำการปิดเสียงเบอร์สี่ไปแล้วเพราะว่ามันฟังไม่รู้เรื่อง เฮ้อ
คนอยู่ไหนอ่ะ
เล่นไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
คน
อ่าล่า
มันอยู่กูดูอยู่เนี่ย
อ่าล่าสุดหาย ตรงนี้มันก็มีโคนนะ ตังมีร้อยเดียวมันจะไปชุบใครได้
แล้วมันก็จะฟังกูแล้วตอนนี้เครื่องค้าง
ไอ้นายมีตังอะไร
สองร้อยรถมา
กูมีรถ
โอ้ เล่นดีๆดิ
เล่นดีๆยังไงแล้วก็ลงมามาทางนี้ยังไม่เห็นอะไรเครื่องกระตุกตายน่ะ
หัวรถ
ทำไมเราไม่ไปหมู่บ้านริมน้ำกันตั้งแต่แรก
ไปรู้มึงเนาะคือตอน
ถ่ายใหม่ไหม
อืม
ก็ให้ชุบน้องก่อนไปล่ะ
แล้วมันจะคุยรู้เรื่องไหมกูไม่ได้เปิดไมค์มัน ต่อให้ชุบมาคุยกันรู้เรื่องมันก็ไม่ฟังอยู่ดี
อันนั้นมีคนชุบข้างหน้า
เออชุบหอนไกลไหมแวะวนกลับไปแวะเวียน
ขับรถให้ดีก่อน
เอา
ลองหอยกามีคนอยู่แล้ว
ไป
มันอยู่ในวงมันจะนั่นน่ะได้ยินเสียงปาระเบิดไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ยิน ใครเขาทำรถกูพังวะเนี่ย ไอ้นัทมีคนมาปะเนี่ยล่อไว้ด้วยนะ
ย่อไปด้วยพวกตายด้วยดีกว่าไหม
เย้ยมีคนขับรถมา
ไปมานะ
นั่นมึงมีคนมาข้างหลัง ฝั่งตรงนู้นมันอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านไม่ได้อยู่ในบ้านเออมันอยู่นู่นตรงข้ามหลังหลังนัดเออรอรอ นะคะเบาเบาเบามึงเบาเบาดิมึงจะวิ่งทำไมเรามึงก็เห็นมันมาแล้วนะ มันมาแล้วมึงไม่ดูละ
โอ้สุดยอดมากเลย
โอ้สองตัว
ตอนนี้นะ
สุดยอดไปเลย
มันลงรถแล้วนะนะ
มันอยู่ตั้งหลายตัวโอ้อะไรวะเนี่ย มันตึงตรงไหนวะ
โอ้เกมมาตึงจริงๆเราไม่ตึง
ท้อเลย
มียาปะนี่
วงอะไรวะวงสอง
มึงจะไปไหนเนี่ย
ไปชุบไง จะชุบตรงนู้นก็แบบโอ้มันก็ขับรถมา
มึงว่ากูจะรอดไหมเนี่ย ชุบทันไหม
จะไปรู้เหรอ
ยาไม่มีทัน
เสียเวลา เล่นดีๆด้วยอีนะเลย
ไม่ใช่กู กูไม่เอา
มึงนั่นแหละ
ไม่ร้องไม่ร้อง อ้าวให้กูเล่นอะไรเนี่ย
เล่นเกมไปแหกตาสามัคคีดูบ้าง
คนนะ
โอ้โหจะตายอยู่แล้วเนี่ย ยาหมดเลยด้วย
อะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ไปเล่นตามขอบขอบก่อนไง ไม่เข้าใจเหรอ
มีจุดชุบด้วยว่ะก็แบบชุบไปแล้ว
โอ้ยอยากได้รถเว้ย ไอตัวนั้นมันก็ยิงสปอร์ตพังละ
งานกองเหรียญอยู่ข้างหลังนั้นน่ะนะ
เออนะใช้ชีวิตเพื่อชุบคนอื่นถ้าเล่นแบบเล่นไม่ไหวก็ชุบคนอื่นไปเรื่อย
ไหนเหรียญไม่เห็นมี
เก็บไปแล้วไง
ห้าร้อยนี่
ๆไปชุบคนอื่นเลย
แน่ใจเหรอให้กูไปชุบจริงอะ
ไม่รู้ ถ้าชุบได้ก็ชุบ
กระเป๋ามาละ
เดี๋ยวนะไอ้ที่กระโดดแบก กระโดดทำไมวะ
รู้
โหวงอยู่ตั้งตรงนู้นนี่เราเล่นยังไงเนี่ยโคตรตึงเลย
เกมโคตรตึงเลย
เมื่อกี้เราจะตายตรงนี้เราก็กลับมาที่เดิม
ออกจะบอก
แบบไม่มีของดีให้เลย เราจะไปชูใครดีเอ้า
เฮ้ยชุบใครก็ชุบมาก่อนแล้วค่อยหาตังค์เพิ่ม
ไอ้เธอบอกว่ามันอยาก
ไม่มีของเลยวะ เฮ้ยอยากได้ วี เอส เอส ติดผิดวะ แต่ข้านั้นดันมี ยู เอ็ม พี
ไปสองร้อยชุบน้องมาด้วยกันเนี่ย
ชุบได้เหรอ
ได้ดิดูที่มันลงมาไง
มันมาแล้วเหรอ
เอาดูมันลงมา
มันจะตายก่อนไหมล่ะนะ เราใช้ชีวิตอยู่เพื่อ ชุบคนต่อๆไป <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยทำจะกันเล่นแรง
กูหาเหรียญครบแล้วจะชุบพี่เฟิร์นต่อ
เพื่ออะไรวะเหมือนยื้อกันไปเรื่อยๆ
ความสุขก็ความเจริญ
อีเฟิร์นหายไปไหน เสียงได้หายไปแล้ว
จะชุบแล้วนะชุบปะ
เออชุบเลยมันไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนไม่ได้ยินเสียงอะ
ชุบฟรีปะเนี่ย
ทำไมไปเกิดข้างนอกวะ
เอา
ไอเฟิร์นหลุดเหรอ
เปิดแล้วก็
แล้วทำไมเบอร์สี่ไปโผล่ข้างนอกวะจะตายอีกแล้วนะ
เบอร์สี่บอกว่าเป็นกัก
มันออกไปทำอะไร
อัน มันเก้าเก้าบวกนี่เก้าเก้าบวกโอ้ยขึ้นหลักร้อยทุกอันเลย
ต้องออกไปเก็บกระสุน เอ ไอ อีกแล้วไม่มีกระสุนเลย ใครใจบุญ
จะบอกว่าไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย
มีใครใจบุญบริษัททุยบริษัทภาษาบริจาค เอ อาร์ ไหมครับ
ตอนนี้มีคนขับรถมาไม่มีปืนด้วยบอกก่อนไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย
มันขับไปทางไหน มันขับไปทางไหน
กระบะด้วยโอ้โห
เฮ้ยดาวมันขับไปทางไหน
ติดเลย
รถไฟเมื่อกี้
ไอ้นัดหูชาหมดเลยตะโกนกัน
กูก็อยู่
เออมันไม่มี เอ อาร์ ล่ะทำไมมันถึงไม่มี เอ อาร์
ไม่มีปืน
ก็เก็บปืนปืนโอ้นั่นมันบีฟูดนี่ว่ามันเห็นแล้วมันเห็นแล้ววิ่งหนีสิครับโอ้ยตรงนี้ก็มีอีกโอ้ เฮ้ยมันอยู่ในโกดังวะเครื่องกระตุก
ไม่มีปืน
ในตัวหนึ่ง
มีคนเหรอ
เอ้ยเก็บเอามาเก็บเอา
ปืนเหรอมีปืนเหรอมีปืนเหรอวะ ก็บอกแล้วไม่มีปืน
โอ้ยตรงนี้ก็มีนี่ว่ะ โอ้โหกำลังจะลัด
เฮียนั่นมาร้านกูแน่เลย
มันไม่มีกระสุนนะทำไงอะ
ไม่มีปืนด้วย
เนี่ย ไหนไปยิงกูเนี่ยงง
ไปหมดเลย
เอาเว้ย ตาย ตายกันตอนไหนวะ
เหี้ย
เอาทำไมมันมาตรงนี้กันหมดเลย
มาแบบไม่พร้อมเพรียงมานัดหมายอะไรกัน
นั่นก็คือแบบแบบว่า มันก็น่าตึงแล้วมั้งที่ห้าเลยนะ แต่เมื่อกี้เหลือแปดคน
เจอบ่อยแล้วนัดหมายด้วย
เพื่อไม่มีกระสุนเลยท้อ